สวัสดีครับ ผมสมิธวนาพลทัศน์นะครับ เป็นที่ปรึกษาเรื่องการเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาทั้งระดับมัธยมศึกษาแล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เราเป็นเอเย่นต์ให้กับทาง School District 43 ซึ่งกำกับดูแลหน่วยงานของโรงเรียนมัธยมที่ประเทศแคนาดาที่ British Columbia นะครับ แล้วก็เป็นเอเย่นต์ให้กับ VGC International College แล้วก็ เป็นเอเย่นต์ให้กับ Douglas College นะครับ ทีนี้ทาง VGC International College ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่า VGC International College เนี่ยเป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่อยู่ที่แวนคูเวอร์นะครับ VGC International College เน้นการสอนภาษาอังกฤษและเน้นเรื่องของ business นะครับ เรื่องเกี่ยวกับบริหารธุรกิจนะครับหากนักน้องน้องๆหรือว่าท่านใดที่สนใจจะมาเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าเรียนทางด้านบริหารธุรกิจ ผมแนะนำว่ามาที่ VGC International College นะครับ ตอนนี้ทาง VGC International College ก็จัดโปรโมชั่นสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนภาษาอังกฤษ โดยภาษาอังกฤษเนี่ยทาง VGC ที่เปิดสอนอยู่ มีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ อันนี้หนึ่งเป็นเรื่องของ Global English Global English นี่เป็นเรื่องของ การสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับ คือเน้นเรื่อง การพัฒนาทางด้านทักษะการพูดฟังอ่านเขียน แล้วก็ การออกเสียงนะครับ การออกเสียงแล้วก็ การสื่อสารต่างๆ ตั้งแต่ เริ่มต้น grammar การเรียนตั้งแต่ grammar จนกระทั่งการฝึกพูดนะครับ แล้วก็ การเตรียมตัวสำหรับการสอบ IELTS นะครับสำหรับน้องๆที่ วางแผนจะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย และต้องการจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะให้สอบได้คะแนน IELTS ตามที่มหาวิทยาลัยเขากำหนดนะครับ ก็เลือกเรียนภาษาอังกฤษกับทาง VGC ที่นี่ได้นะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือเราเรียกว่า University Pathway เป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อไปเรียนต่อในสถาบันหรือในมหาวิทยาลัยที่มีข้อตกลงร่วมกับทาง VGC อย่างเช่นที่ Douglas College ซึ่งหลังจากที่เรียนจบ University Pathway Program แล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ แล้วหลังจากเรียนจบปุ๊บ ก็สามารถเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยที่นั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องสอบ IELTS อีกนะครับ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อเข้าไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย โดยที่ VGC นี่มีข้อตกลงกับทางมหาวิทยาลัย อย่างเช่น Douglas College ว่าหลังจากที่เรียนจบที่นี่แล้วสามารถจะเข้าเรียนโปรแกรมในมหาวิทยาลัยได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องสอบ IELTS อีกนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น้องๆสามารถจะทำได้ นะครับ ตอนนี้ VGC International College จัดโปรโมชั่นสำหรับเด็กนักเรียนไทยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการเรียนภาษาอังกฤษ หากเรียนภาษาอังกฤษยกตัวอย่างนะครับ หากเรียนภาษาอังกฤษระยะเวลาประมาณ 37 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยค่าเรียนจะอยู่ที่ประมาณ 240 เหรียญต่อสัปดาห์นะครับ แต่ตอนนี้ทาง VGC International College จัดโปรโมชั่นพิเศษคือค่าเรียนอยู่ที่ 170 เหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ ลดลงมาเยอะเลยนะครับ ถ้าน้องๆที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาสอบวัดระดับภาษาอังกฤษกับทาง VGC International College แล้วได้เลเวลที่สูงๆ ก็พูดง่ายว่าเรียนอีกไม่กี่เลเวลก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ ก็ ค่าเรียนก็จะไม่แพงนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าตอนนี้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็สามารถจะ เรียนต่อโปรแกรมของมหาวิทยาลัย หรือว่าที่ที่อยากเรียนต่อได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าน้องๆมาเรียนเพียงแค่ 12 สัปดาห์ ตอนนี้ 12 สัปดาห์ก็ค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งลดลงจาก 270 เหรียญต่อสัปดาห์นะครับ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่อีเมล info@wanaeducation.com นะครับ หรือว่าที่ Line ID smith2545 นะครับ ผมอยู่ที่เมืองโคควิตแลมนะครับ ที่ประเทศแคนาดา โคควิตแลมนี่ห่างจาก แวนคูเวอร์มาทางตะวันออกประมาณ 40 นาทีนะครับ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถจะส่ง Line ID ส่ง Line เข้ามาได้นะครับ ที่ Line ID smith2545 นะครับ หรือที่อีเมล info@wanaeducation.com